สวัสดีสมาชิก Fulfill ทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาบอกถึงวิธีการโอนเงินเพื่อเติม e-wallet อันดับแรกให้สมาชิกเข้าสู่ระบบสมาชิก ใส่รหัสสมาชิกเข้าไป ใส่ password ใส่ตัวเลขป้องกันความปลอดภัย คลิกเข้าสู่ระบบค่ะ ก็จะปรากฏหน้าจอของสมาชิกขึ้นมา เสร็จแล้วให้ท่านนะคะ เลือกคำว่าแจ้งเติม แจ้งเติม e-wallet คลิกเข้าไปค่ะ ก็จะปรากฏหน้าจอขึ้นมาให้เราใส่รายละเอียดนะคะ เมื่อท่านได้ทำการโอนเงินผ่านธนาคารของบริษัทแล้ว ท่านก็จะได้รับใบเสร็จใช่ไหมคะ ดังนั้นให้ท่านนำรายละเอียดในใบเสร็จนั้นมากรอกลงในข้อมูลนะคะ มาดูประเภทการชำระเงินค่ะ ให้ท่านคลิกเข้าไป ให้เลือกประเภทการชำระเงินค่ะ เติม e-wallet คลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วให้เลือกช่องทางการชำระเงิน ท่านได้เลือกช่องทางการชำระเงินสมมุติ ท่านได้เติมเงินผ่านธนาคารกสิกรไทย ให้ท่านคลิกตรงที่ธนาคารกสิกรไทย สาขามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เลขที่ ห้า ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า แปด คลิกเข้าไปเลยนะคะ หากท่านเป็นธนาคารอื่นก็ให้คลิกเลือกตามที่เราได้โอนผ่าน เสร็จแล้วให้ท่านใส่จำนวนเงินค่ะ สมมุติว่าท่านเติมไป หนึ่งพัน บาท ให้ท่านคลิก ให้ท่านใส่ตัวเลข หนึ่งพัน เสร็จแล้วตามด้วยจุด เลขจุดนี้คือเลขท้ายสองตัวของของสมาชิก อย่างเช่น รหัสสมาชิกนี้คือ สองสองห้าเก้า ก็ให้ใส่ ห้าเก้า ลงไป เสร็จแล้วให้ท่านใส่วันที่ชำระค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็แสดงให้เห็นว่าเป็นวันนี้เนาะ ถ้าเป็นวันอื่นก็เปลี่ยนนะคะ ซึ่งบินบินใบเสร็จตัวนี้แสดงเป็นวันนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้มาคลิกเวลาที่ชำระค่ะ ช่องแรกนะคะ เป็นช่องเวลาชำระกี่โมงค่ะ ใส่ลงไป ช่องที่สองเป็นนาทีค่ะ กี่นาทีให้ใส่ลงไปเลยนะคะ ช่องนี้เป็นช่องวินาที หากมีก็ให้ใส่ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วให้มาใส่ในรายละเอียดค่ะ หากท่านเติมเงินเพื่อใช้เติมในการสมัครสมาชิก ก็ให้ท่านใส่หมายเหตุว่าเป็นค่าสมัครสมาชิก แต่ถ้าท่านใช้ไว้เติม e-wallet ให้ท่านใส่ว่าเติม e-wallet ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วให้ท่านคลิกคำว่าแจ้งเติม Wallet ค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ ระบบก็จะขึ้นบอกว่าทำรายการเรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกตกลง ซึ่งก็ถือว่าท่านได้ทำรายการเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งเงินก็จะถูกโอนให้ท่านนะคะ ภายใน ห้า นาทีค่ะ ขอบคุณที่ให้การรับชม Fulfill System Fulfill Your Life สิ่งที่เติมเต็มสำหรับชีวิตคุณ